สวัสดีครับวันนี้สอนวิธีการเพิ่มหัวใจหรือเพิ่มถูกใจ IG นะครับ ก็ราคาก็ประหยัดมากนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ KTH นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ พอมาหน้าสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ จากนั้นก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็ให้เราย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานโดยใช้ชื่อผู้ใช้งานที่เราเพิ่งได้สมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี หน้าแรกในเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีบริการมากมายอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ที่ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงิน แล้วก็ อธิบายนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาเพิ่มหัวใจ IG กันนะครับ ก็ให้เราไปคลิกที่ Instagram หรือ IG ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของหมวดหมู่นะครับก็เพื่อนๆเลือกเป็น เพิ่มถูกใจนะครับ มีวันรับประกันให้เราเลือกนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะที่ผมจะเลือกเป็น 30 วันแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับบริการนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็น เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการแรกเลยแล้วกันนะครับ ถูกใจ Instagram นะครับ จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Instagram ของเรานะครับ เลือกรูปที่เราจะ ต้องการจะเพิ่มยอด หัวใจเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ คัดลอกลิงก์นะครับได้จากรูปนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นำมาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณหัวใจที่ต้องการเลยนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10 นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตที่ดูอยู่ที่ 300 นะครับ 300 หัวใจอยู่แค่ 2 บาทเองนะครับ ก็ถูกมากนะครับ จากนั้นก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วก็จะมีข้อความขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ หากขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ และทางเว็บไซต์เขาจะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินนะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็ลองติดต่อกันไปดูได้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆต้องการจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้ก็สามารถมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นเลขออเดอร์นะครับ บริการนะครับ ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็สถานะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนี่ผมจะมาอธิบายนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูวิธีการเติมเงินกันบ้างนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ จะเป็นสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ แล้วก็ต้องอัปโหลดสลิปด้วยนะครับ ภายใน 15 นาทีนะครับ ไม่งั้น เงินจะไม่เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ True Money Wallet นะครับอั่งเปา Wallet นี่ก็เป็นการติดต่อส่งอั่งเปาผ่านแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางเหรียญคริปโตนะครับ ซึ่งมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money ที่จะเป็นเหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ได้จากด้าน ช่องทางนี้เลยนะครับ มีตอนนี้มีให้เราเลือกนะครับ เป็น Google Play นะครับ เป็น Android นะครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาการ App Store อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งทุกแพลตฟอร์มก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถเลือกหมวดหมู่ แล้วก็สามารถคลิกดูบริการได้นะครับ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดของบริการแต่ละบริการได้นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ใครสนใจแบบไหนนะครับ ก็มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับ Twitch Instagram Google นะครับ ก็มีนะครับ หรือจะเป็นทาง LINE ก็มีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% จากยอดค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าตอนนี้ยอดเงินของเรามีอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็เบิกไปแล้วแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ลองทำกันดูได้นะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินด้านบนเลยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางตั๋วช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ทาง LINE นะครับ ก็สามารถแอดเข้าไปแล้วก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีแอดมิน support ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทางชุดตั๋วช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการฝากข้อความนะครับ ก็จะเป็น เลือกหัวข้อนะครับ ที่เราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อของเรานะครับ แล้วก็คำร้องขอนะครับ ก็จะเป็นการอย่างเช่น ยกเลิกนะครับ การเร่งนะครับ หรือการซื้อนะครับ ไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วเราก็สามารถพิมพ์รายละเอียดตรงนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็สามารถฝากรูปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบกลับเราทางด้านขวานี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ว่าขึ้นยังนะครับตอนนี้ก็ใช้เวลาผ่านไปไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ยอดของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้เนี่ยทั้งถูกทั้งไวแบบนี้ ก็พลาดไม่ได้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ